เกิดบาดี แล้วอยู่ในเกม Dandy World นะคะ ไอโคโม่ไอปะคือโบกลุกและอีโคโม่มันก็โตแหลมากเลยนะคะ ไม่ชอบเลย มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ปั่นมาก อีแดง ไม่เหลืออีกปั่นมั่ง อีดำเอ้ย มันโดนเอียตาวินเนี่ย ลอยเนี่ย บอกว่าลอยเนี่ย มันบอกว่าให้รอให้หน่อย สมน้ำหน้า พอปุลุกก็ เราไม่ชอบปุลุกเห็นไหม หัวเหลี่ยมยังรอให้เราอยู่เลย อย่ารอแบบนี้ เออ ไอ้เพื่อน เราไปทางไกลๆเราคนสุดท้ายเราเนี่ย กินขนมกินขนม สวยเนี่ย ความมีกูจะหมดอยู่แล้ว ความมีกูจะหมดอยู่แล้ว เฮ้ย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 อย่าไปซื้ออย่าไปซื้ออย่าไปซื้อโอ๊ยอย่าไปซื้อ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  เฮ้ย คุณโมตอเหล ไม่ชอบกดโมเลย ไอ้คุณโม่ตอแหลมากทุกคน ตอแหลอีกคนโมตอแหลมเข้ามากับกูได้ไง กูไม่ค่อยชอบพดโม่ เขาทำหน้าที่ไปก่อน โบเอเอเอโบเอเอเอโบเอเอเอา เมื่อวานนี้นำ แอบไปดีแดกกู ดูชัวชัว ดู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 โซโลดูดู สวยเนี่ย มาหมดเขาวิ่งเร็วปะข้านี่ อืม มันจะหมดแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห